พี่น้อง อย่างนี้
เมื่อยามมาแรงกินแต่ปลาแงแห้งบาง บ่มีแนวอยากบ่มีแนวกินยิ้มท้อง อีสานบ้านนากินแต่ปลาร้าแจ่วบอง
แนวมากข่อย
จับเขียดในน้องในดินมากินหมกไฟ เที่ยวบึงท้องฟ้าเห็นนกตัวแดงเดินไต่ อยู่บนต้นไม้กำลังมีไข่ในรัง เอาไม้ไปแย่ให้ไข่มันหล่นลงทาง บางทีในรังอาจมีแม่เป้
เตรียมตัว
เอาละ
เอา ข้าเจ้ากำลังม้วนจุดไข่แม็กมองมันม้วนเลยเพ่งนี่เมีย กกพวกกกว่าคือบ่ขึ้น
บ่ขึ้นกูย่านตกอีก
โอ้ย
เคยตกติพ่อ
เคยตกต้นท่านจนนั้นจนตายขึ้นเขาเอิ้นเนาะ
บอกมึงเอ้ย
เอาขอเสียงหน่อย
พี่น้องหลายขอเสียงผู้ใดมันชัดเจน
เอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
บ้านหลายอีหลีหาให้เพิ่นมันจะได้มีคู่
สมหนาโลดผู้ให้หลาย
คุณต่อ
นะ
ว่าเป็นผู้ให้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใคร
มันมีเดียวบางที ต้องคุยกันเฮาเดี๋ยว
เข้าเดี๋ยวตอนได้เตยล่าแล้วคุณบอก
โอเคเดี๋ยวบอกกัน
โอ้ยอีพ่อกูเอ้ยเจ้าของผู้ดีครับมาขอยว่ามันเจ้าคือโจรกูเรื่อง
ถึงหน้าจะเหมือนโจร
ทำไมอีก
แต่ก็อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้น
เอาขึ้นมาเมากับหาปองออกให้เจ้าของได้เซ้ยบ่เอิญตะคำสีเมาอ่อนโยนมาได้คุณอ้วนผู้สาวบ่มาครับ
โอ้โหจักไอ้หยังเราเพื่อนนี่
ไม่อยาก
เนื้อที่อร่อยที่สุดคือเนื้อที่ติดมัน
แม่นมาต่อ
คิดดูแล้วกันถ้าได้กินฉันแล้วเธอจะมันขนาดไหน
ว่าไป
มั่นคักเนาะ
ใบหน้าอาจจะไม่ละมุน
ทำไมอีก
แต่ก็จะดูแลคุณเหมือนบริษัทประกันชีวิต
ดูแลคุณเหมือนวิลินคลินิกก็ว่าแน่
นะ
จำได้น้อง
ไม่อยากพายอยากลงไปน้ำไปหาเพิ่นน่ะ
โอ้พระหุม
มาพบจะได้ศาสตร์กันเถอะพี่ปอบ
เอาหูจักถามมาที่แตกนะ โอ้ยดอกขอบคุณครับขอบคุณที่ตามดูเนาะยุไทยครับยุไทยนี่ โอ้ยคนกันเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณครับเอาเอฟซีเนาะขอบคุณครับ ABC
เรียกอีเบซี่
เอาคุณว่า
FC
เออนั่นแหละ
ถามเนี่ย ลูกเมียบ่หายบ่ดาแต่เมาเมาเขา
พอแล้ว มันลืมหมดแล้วป่าน
เมียเนี่ยไม่ใช่ลืมไปบ่นั่น
เพราะลืมมาผัวซื้อผัวคนนี้เลย
ซื้อเจ้าเอิญง่ายที่สุดแล้วมันจะเอายิ่งไปซื้อ
อีหลี
คือสิบาแล้วลืม
มือเศร้านี่ไปร้านค้าเขาจี้แล้ว
เออ
กลับมาแล้วเอิ้นใส่หอยจนหอยสะดืด
แล้วเอิญมาอย่างนี้สิเฉด
บุ้ยมาแต่ใส่แต่เศร้าบักคุ้ย
แล้วคือว่าไฟขึ้น
มันเริ่มซื้อข่อยก็ได้
ลืมดูป่ะ
ดูหาลังเทียมันเปลี่ยนหัดซื้อให้ข่อย
นั่นแล้วก็ดีมันนั่นตัวมีแต่เมียใจดีอยู่แล้วเนาะแล้วเปลี่ยนมาจังไหน
บักภาคเอ้ย
จะว่าจังไหนก็เล่า
โอ้ยอย่าว่าคักหลายดาวพระสู
พูดล่ะ
ปากหัวอีดาวช่องเจ็ดเนาะ
คือว่าเอิญโกโบริแน่
ไผเมียมันไป
เอาอย่างโซมาลินนี่
เอา
ผู้ใหญ่จะไปพ่อกันใส่ป่ะนี่
ไปพ่อกันอยู่ทางสั่งเปียก
มันอยู่เส้นไหนล่ะ
นี่ละยืดเสียนรอบเมืองนี่ละ
เจ้าก็บอกไปเนาะอบตมายังมือนี่ครับ
มาจ้างมาล่ำนี่
ปฐมบันเทิงศิลป์นะ
แม่น
บอกพี่น้องนั่งมีที่พักของกลางบ้านผือบุญผาเวทพี่น้องบ้านผือเป็นอีสานนครศรี
อีสานนครศรีจะเรื่องไปเที่ยวได้พี่น้องไปบุญน้ำกันบุญประเวทเอ้าจะอยู่บ่
นะ
เอ้าตรงบ่ได้พักบ่
ปั่นสิได้พักลุง
เขาอยู่
เจ้าหูจะหูว่าเจ้าพักมือไหน25 มิถุนายน
ป้า
24เราเล่นเกาะกลางปิดฤดูกาลเริ่มพัก25 มิถุนายน
โรงงานอีกเลย
อีกเดือนหนึ่งเอาพอนั่นกำลังใจพี่น้องครับไปใจพี่น้องครับแพง
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเจ้าภาพหลายๆผู้หลายๆท่านเด้อ
มือนี้พี่น้องเป็นเจ้าภาพทุกท่านนะซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเป็นร่วมกันเป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้องหักแพงปฐมจังสี่ตลอดไป
ถือว่าลูกหลานปฐมเป็นลูกในบ้านเป็นวานในกระถางเด้อ
จะจ้างปฐมแม่นว่าบุญพระเวทที่พี่น้องบุญกวงเข้าตัว
บ่เลย
บุญยังสั่น
งานวันเกิด
เกิดลูกชายเจ้า
เกิดไป
เจ้าคือจังคนบวมน้ำนี่แหละเข้าไป คนอย่างว่ากล้าอ้วนมาดิ
นิสัย
สิเพิ่งบอกมาล่ำบอกอยู่
เบิ่งแล้วพระเอกคือว่าพระเอกไหม
พระเอกไม่มือนี้อีหลีเปิดตัวพระเอกไม่พร้อม แต่ว่าท่านเห็นเบิ้งเห็นเบิ้งแบบนี้
เอามาให้เบิ้งก่อนนี่
เลนขอนแก่นต้องเอารุ่นใหญ่ออกมาขาเลยครับ
เอาไป
ต้นตระการสูงขาว
นี่นะหมานี่เจอเตะหนักคือบัวขาว
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับต้นตระการครับ
ต้น
ออกมาต้น
หลวงพ่อ ข้าเจ้าประกาศเอิ้นต้นตะการเจ้าทะเลทะล่าหมูขวกมาเห็นอย่างละบัดนี้
ปล่อยต้นเงินต้นทอง
ต้นเงินต้นทองก็คือดอกหลวงพ่อจะบอกตอกท่องไปจังสั้นนะ
ไปสิพาไปห้านหมอลำสิฟ้ามาไปไว้
เดี๋ยวสักก่อนไปห้านหมอลำจังได้นี่ละห้านหมอลำแม่ที่ปฐมบันเทิงศิลป์ที่เฮาจ้างไปตั้ง3 ปีที่แล้วหั่นแหละมันค่าโควิดแล้วไม่ได้ไปล่ำบาเท่านี่ละบ้องปฐมละนี่
ผมว่ามันโหดว่าแม่นติ
มันเป็นหมวดมันคือซื่อๆเจ้าว่าสังเกตดีหลวงพ่อ คันมองไหนมีเวทีหมอลำมีหันหมอลำมันสิมีไฟหลอกกระเทยมือบากมือบากอยู่ดอก
โอ้นี่บอกเขาเอินไฟหลอกกระเทย
นี่ล่ะไฟหลอกกระเทย
เนี่ยคอยคือซื่อๆอยู่สัน
หลวงพ่อ
แม่นหยังไม่ออก
ออกจากวัดจากบ้ามาไปยังขึ้นไปหาเขียนคิวท่าแก้มแดงจังสันเจ้าค่ะ
ข่อยเขียนคิวเนาะ
เอากระหลวงพ่อหันดิ
ข่อยบ่ได้เขียน
อ้าวพ่อได้เขียนมันมาซะสีดำคักเท่
ข่อยสักคิวถาวร
เป็นพระสักคิวถาวรได้ยุติเจ้าค่ะ
สักแต่ก่อนบวชผมตัวโยม
โอบอ
คือข่อยแพ้สารเคมีในยาถ่ายยายังวะ
โอ้
ขนละขูเบิดอ่อยๆยังวะ
เอาคูเหมือนใจเฮียดดิ
ขูเบิดสุเส้นเลย
ไอ้หมอยคูบ่
ขูเบิด คิ้วกับขูข่อยเลยไปสักคิ้วถาวร 2,000
โอ้ตะกี้มันบ่ทันได้แพงเนาะ
บาดร่างกายดีขึ้นห้วยสิบวช เลยสิไปลบออกไปถามเขาว่าคันลบหลายปันใดล่ะผู้สักเขาว่า20,000เขาบอก
ตก มาแพงคักแท้ตกลงหลวงพ่อรวมบ่ล่ะบัดนี้
ลบหัวปอดมันหยัง
เอาจงไปเฮ็ดหยังซะน่ะ
เอาไปตีซะไม่ออกเลยเนาะ
ตีใส่บ่กระไดผู้ใส่หมวกแก๊ปหั่นน่ะ ให้ตีบ่แม่นให้เบะปาก ถ้าสั่นตีใส่อีสันก็ได้ซะ
นี่แต่สิตีเข้าเลยให้เจ้า
ตีเข้าหมดดอก ไอ้หลวงพ่อเจ้าขา
ไม่หยังเนาะ
ไอ้พ่อเคียงจังเม็ดนี่ถือมาเห็นหยังเนวี่หั่นน่ะ
ใส่แนววี
นี่เด็กเนวี่
อันตรปัตตัวโยม
โอ้อันนี้ที่เขาเอิ้นตาลปัตรน่ะ
ของพระอินทร์คนนี้นี่
โอ้พระอินทร์อยู่ทั้งฟ้าประท่านมาให้
บอพระอินทร์เพิ่นบวชบัดเพิ่นสิกเพิ่นได้ถิ่มไว้
แสดงว่าหลวงพ่อได้เป็นพ่อคู่เลยนะนี่ถือตาลปัตร
บ่ท่านฮอดคุณดอก
เอาพระหยังสนะ
พาพันลง
พระพันลงก็มีหลวงพ่อขา
ไม่หยังเนาะ
ไอ้มื้อเช้านี่เป็นหยังคือบ่มาบิณฑบาตที่สันฐานตั้ง6 โมงเช้าจนฮอด6 โมงแลงเราไม่เห็นหลวงพ่อเราคิดฮอดหน้าอำลำอำลำมาแล้วว่าเห็นแต่นิดหน่อยได้มาหั่นน่ะ
เขานอนโมโหเมีย ได้กินปิ้งหนูน้ำเล่ามิแต่หัวยังวะ
อ่ะมันเป็นหนูได้เลยอีสันใส่มื้อเช้าเนี่ย
ไม่หยังหัน
ปิ้งแมว แมวมันไรกัดหนูอีสันอีสันเลยศูนย์เห็นแมวก็เลยปิ้งแมว
ไปว่าอายุหนูมันจะหัวใหญ่แท้ข่อยว่า
หันละก็เลยถามเล็กน้อยมาเอาหลวงพ่อไปใส่คือพ่อมาเพิ่นมาโอ้ยเมื่อคืนนี่เพิ่นนอนเหลือคนข้าเบิ่งบ่อนเล่พะนะ จิตของสูงอยู่ที่ไปหาเบิ่งบ่อนเล่ผู้ยาผู้ยิ่งตีบ่อนเล่มันอาบ
อย่าเบาขันบ่เห็นนั่นน่ะขอยบ่ได้เบิ่งผู้ยิ่งตีข่อยเบิ่งผู้ชายต่างประเทศตัวดำๆคุณน่ะ
โอ้เขาเอิ้นนี่กู
สอนเนี่ยมันขึ้นโต๊ะฟาดข้างนั้นฟาดข้างนี้ตัว
ไอ้นี่กูมันค่อยใหญ่ๆได้หลวงพ่อ
แขนมัน โอ้ย หาแต่เรื่องให้ข่อยผิดเนาะเจ้าเนาะ
จ้า
ระวังเด้อบัดตายผมว่าไปโจโก้ให้เด้อ
ไม่หยังโจโก้
สวด
ห่วยหลวงพ่อก็ว่าเถียงเหมือนโดนหัวหลวงพ่อคนร้อนดี โยกไปเห็นอย่างเทิงๆนะ
ว่าจะพากันไปใส่มาใส่เนาะผัวกับเมียคู่นี่เนาะ
นั่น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  โอ้ยเถลอทลากต่ำปลาต่ำดงขึ้นมาเบิ่งดีๆก็จังทวงเพิ่น
โอ้ย
ทั้งหน้าไม่ออกทั้งหลังเป็นพระพระก็ไม่ออกแหมก็เป็นผัวกับเมียไหมครับ
คอยเป็นเมียออกคำวัดคำว่าพระหลวงพ่อมาเบิ่งหมอลำจ้างไปแล้วตั้ง3 ปีที่แล้วคุณ
ที่
ขันปล่อยมากผู้เดียวร้อยก็เต้นพระเอกไปเดี๋ยวได้เงินในยามเหมือนกับหมองได้หันน่ะ
โอ้ก็ว่ามันผัวกับเมียนี่มันชอบลูกชิ้นตีวะ
ม่นเพิ่นมากลางเวทีม่นมา
โอ้ยเนาะ
ม่วนปานเซียว
ผ่านโล่งจะไหนมาเมาคักเมาแน่เถอะเนาะผ่านโล่งเลย
ใส่ผมพานลง
เจ้านี่แม่
ห้วยอบตนี่ครับ
เป็นหยังก่อ
อบตทั้งขี่ทั้งตดเลยครับนี่ครับ
อบตอย่างไหนมาเก่าคักแท้
มันโดนนี่แล้วครับ
โอ้ย
ตัวกินเหล้า เลย
เอาสิไปล่าออกเฮียพี่น้องเพิ่นฮักเพิ่นไว้ใจตัวเพิ่นยังเลือกเขามา
อึดอัด
อึดอัดกระตัดไม้ที่ละสูตรมันขับนี่
กระดุมจนไส้
กูได้อึดอัดน้ำสุดเลย
อึดอัดน้ำหยังน้อเนาะ
อึดอัดน้ำพีน้ำน้อง
นั่น กินเราเข้าไปว่าท่านได้พ่อขวดให้แล้วมันใจร้ายไหลเข้าถึงเนี่ย
สร้างซึ่งสแตกเราเมาละไห้ซะกัน
ใจปลาซิว
เข้าสักวันมา เงียบกึด กึด โอ้ย อึดอัดแนวไหนบอกให้ฟังมันก็นะอบต
ก็มันแง่เข้าไปไว้ในพวด
เพิ่นแหย่แนวไหนเนาะเนาะ
พยายามเพิ่นเอิญ
เพิ่นเดินมาจังไหน
อบตปแต
เสียงสั่นพร้อม
เจ้าว่าอยู่ในว่าว
ยังมาถามคนเจ้าของบ่ฮู้จักน้ำหนองเรื่องจังซี่
บ่ให้เอิ้นจังไหน เจ้าของมันเป็นอบต4 ปีผลงานบ่สร้างไอ้หยังใครในตลอดหาสเต็กเรา
เอาผลงานนี้เป็นประจักษ์ครับ
โอ้ยแม่หยังละผลงานเจ้า
ทางลาดยางหอดหน้ากักครับ
โอ้ หอดหน้าใครละต่อ
หน้าข่อยนะครับ
เอาแล้วหน้าผู้อื่นดิ
รองงบประมาณ
ล่อแบบไหนเนาะ
โอ้เขาก็ต้องประชุ
เออ
มวางแผน แล้วก็จังเข้าไปผ่านงบออกมา
ผัน
เออ
ผันมาดิเนี่ย
นั่นแหละ ด่ากับว่าจะหัวด่าหอดเมีย
เพิ่นด่าว่าจังได๋ล่ะเมียเจ้าอะ
อบตอบต เฮ็ดทางบ่แอดแอดซ้ำเติมเดียวอบต
เมียเจ้าว่าจังได๋ล่ะวัด
โอ้ว่าจังไดนอนบ่ได้สองคืนสามคืน
โอ้จะคิดน้ำพีน้ำนองได้เลยเนาะ
บ่
เป็นหยัง
ไปเล่นไพ่อยู่แข้งอยู่งานศพ มือสุดท้ายตำรวจไล่
ต้มน้ำหนามันแน่
ถามเขาว่าอสมลุยไปแจ้งหัว
บ่แจ้งจังไหนกูเล่นเสียคือผู้ใดได้กูจัดการหมดเลย กูเรียกตำรวจเนาะ
หลวง
พาขัวคนเลยเมาซื่อๆใครเนี่ยจะได้จะมาลงสักหัวหลวงพ่อหัวสักเทียบไว้แบบนั้น
เก็บบ่ล่ะ
หลวงพ่อไม่หยังครับหลวง
โอ้ยมาเบิ่งมาล่ำจ้างไปแล้วล่ะแล้วมาเบิ่งเพิ่นกันนะสนอกเป็นจังไดผลงานเพิ่นสนอก้
โอ ยจ้างไปงานหยังครับ
โอ้ยว่าสิสร้างหอฉันนี่ล่ะ
หอฉันศาลาใหญ่ๆบ่ครับ
บ่แม่น
หอฉันแนวใดครับ
หอฉันนี่
เอาโมเมนต์เขาเอิ้นกุฏิมอม
เอาว่านึงคือมาหลวงพ่ออยู่กับสุดท้ายคือมามอมไปจังซั่น
จังน้อยก็ว่างอนเท่านั้นจังหน่อย
เออ หลวงหลวงหลวง
ตั้งหลักตั้งหลักตั้งสติดีๆเนี่ยนะจังบอกน้ำข้นน่ะนะ
เรียกรถ
มา
หลวงพ่อหลับแล้ว
อบตห่วย โอ้ยเนาะ
หลวงพ่ออยู่บ้านไหนครับ
โอ้ยอย่าว่าจังสั่นไม่ล่ะว่าหลวงพ่ออยู่วัดบ้านไหนสันตัว
หลวงพ่ออยู่บ้านไหนครับ
บ้านมีเท่าไหร่กับบ่เหลือ
บ้านอย่างน้อยไม่เท่าไรกับบ่เหลือ
บ้านทุ่ม
บัตรโอ้ บัตรทุ่ม
แตกกู
เจ้าได้อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านลาบแฟบครับ
บ้านใดอ่ะ
บ้านหยังเนาะ
บ้านเป็ด
ถอนคนยากยากได้กับปีน้อย
โอ้มิตรบ้านหมอลำเลย
มาหยังก็เจ้า
ผมมาจ้างหมอลำด้วยกันครับ
จ้างไปงานหยังเนาะเนาะ
จ้างไปงานวันเกิดผมนี่แหล้วครับ
มันเกิดไผก่อน
เกิดผมนี่แหละครับ
เอาเกิดมาหยัง
นั่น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 
นั่นเรียกเก่าได้หลวงพ่อพุทธทาน
บ่ ไปถามอ่ะเกิดมาหยังเป็นอบตคือว่าเกิดเป็นนายกคุณคอยว่าท่านดอก
โอ้ยรุ่นนี้จะฝากเป็นตัวนายกหลวงพ่อ
ฮะ
เป็นร่องก่อน
รองนายกบ่
บ่แล้วเนาะ
รองหยังท่าน
ร่องเท่า ให้เขาเหยียบมันอยู่หัน
เหรียญที หลวงพ่อ ได้มือใดวันใดครับหลวงพ่อ
โอ้คอยได้ใกล้ๆนี่นะวันที่16มีนางานอ้อมผา
โอ้
ของเจ้าได้ในมือใด
15 มีนา งานฟรี
เอาคือใกล้กันให้หลวงพ่อ
เอางานฟรีแนวใด
เอาฟรีบ่เก็บเงินนี่แล้วครับ
เอาเขาเบิ่งของเจ้าฟรีแล้วเขาจะไปเบิ่งของข่อยที่บ้านเนี่ยเอา
เอาเบิ้ง